รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนที่แล้วคุณพ่อกับทีมงานก็ได้ถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับอุรังอุตังบอร์เนียวสายพันธุ์ย่อยที่สองที่อุทยานแห่งชาติทันจุนพุตติ้งเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ได้เดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติคูไต ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐคาลิมันตันบนเกาะบอร์เนียว แล้วเดินทางไปยังไงคะ แล้วก็ถึงวันนั้นเลยหรือเปล่าคะ
โอ้อย่างที่เคยบอกนะครับว่า อินโดนีเซียเนี่ยเห็นเขาประเทศเล็กๆแต่เวลาเดินทางเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะมากๆเพราะต้องใช้เรือและใช้เครื่องบินเอ่อวันเนี้ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ที่ทันจุงพุตติ้งเป็นคืนสุดท้ายแล้วเราจะต้อง say goodbye พวกอุรังอุตังสี่สายพันธุ์ที่เราเจอมาสี่ตัวที่เราเจอมาวันนั้น เอ่อด้วยความอาลัยอย่างยิ่งเพราะว่าเราสนุกสนานกับเขามาก รุ่งเช้าเราออกจากที่พักเพื่อจะเดินทาง ไปที่คูไต แต่เราจะต้องนั่งเรือไปที่ท่าเรือคูไมก่อน แล้วก็ต่อรถไปอีกเพื่อไปสนามบิน ปันกลาบัน ที่อยู่ที่บอร์เนียว โอ้โหสลับซับซ้อนมากหลังจากนั้น จะต้องไปอีก บินมาต่อเครื่องบินที่ เมืองสุราบายา ที่เกาะชวา ยังไม่จบ เราจะต้องต่อไปที่บาริมันปันอีกที
กลับกลับไปบอร์เนียว
สลับซับซ้อนมาก ที่ที่บอร์เนียว
หลายต่อเลย
ที่ดูนะเราจากบอร์เนียว
ใช่
มาชวาแล้วก็จะไปบอร์เนียวอีก นี่การเดินทาง
ใช่
ค่อนข้างจะโหด
เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องบินตรง
ใช่ครับ
นะเราก็ต้องต้องทำเช่นนั้น
เดินทางทั้งวันเรายังไม่ถึงอุทยานแห่งชาติคูไตอีกเหรอ
เราไปถึงบาลิปาปันแล้วเนี่ยค้างที่นั่นหนึ่งคืน รุ่งขึ้นเนี่ยนั่งรถยนต์ไปแปดชั่วโมง ไปที่เมืองซันกัตตาอยู่ทางเหนือ ซึ่งที่นั่นเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติคูไต เป้าหมายของเรา เพราะแปดชั่วโมงเนี่ยเราต้องแวะพักรถ ใช่ไหมก็แวะเครื่องดื่ม นะแวะร้านขายผลไม้
ฮะ
ซื้อผลไม้มากินกันบนรถ ไปทานอาหารกลางวัน นะแล้วก่อนจะไปถึงก็ถึงค่ำ ก็ต้องค้างอีกหนึ่งคืน
คณะของคุณพ่อนี่แบบมุ่งมั่นกันจังเลยนะคะ เพราะว่าเดินทางสองวันแล้วยังไม่ได้เข้าตัวอุทยานเลย เป้เหนื่อยแทนเลยค่ะ
คือทำสารคดีเนี่ย มันต้องอดทน เพราะเราต้องได้ให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ เพราะไหนๆไปแล้วนะ แต่ถ้ามองในแง่ดีเนี่ย ทำให้เรามีโอกาส ได้สัมผัส ชีวิต ชนบทของชาวอินโดนีเซีย ก็นั่งรถไปเราได้ทานอาหารพื้นเมือง แวะดูบรรยากาศ ดูว่าเออที่นี่เขามีผลไม้อะไรบ้าง แล้วก็ซื้อมา แต่ในที่สุดเราก็มาถึงที่ เมือง สังกาตา ค้างหนึ่งคืน รุ่งขึ้นก็จะเข้าป่าเพื่อตามหาอุรังอุตัง
รุ่งเช้าเราก็ ได้ทานอาหารเช้ากันเล็กๆน้อยๆแล้วก็นั่งรถออกมา ไปที่เป็นชานเมืองอะครับเป็นเหมือนชนบทชนบทที่ ที่เหมือนกับตอนที่เรานั่งรถมา แต่ว่าที่เนี่ย มันจะต้องเวลาเราไปถึงเนี่ย รถจะไปจอดส่งที่เหมือนกับบ้านไกด์สักที่หนึ่งอยู่ที่ริมริมน้ำอ่ะแล้วเราก็ต้องพากันลงตลิ่ง ตลิ่งก็สูง ต้องค่อยๆลงกันลื่นด้วย
อืม
ต้องค่อยๆกันแล้วก็นั่งเรือหางยาวเป็นเรือหางยาวจริงๆเลยยาวแบบบ้านเราอ่ะติดหางขึ้นไป
อืม อืมสองลำอืม
สองลำเพื่อจะไปขึ้น อีกที่หนึ่ง
อืม
ตอนที่เราเดินทางเข้าไป พอเราขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่งจากเรือก็เจอตลิ่งสูงๆเหมือนกัน แล้วก็เดินเข้าป่าจะไปเจอบ้านพักของเจ้าหน้าที่
อืม
ผมผมว่า น่าอยู่มากนะเพราะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะสันโดษมากบ้านพักของเจ้าหน้าที่เราก็ได้ถ่ายภาพบริเวณสถานที่ของบ้านพักไว้เบื้องต้น
เรามาถึง Prevap Research Station ของอุทยานแห่งชาติกูไทยนั่งเรือมา ก็มาถึงที่นี่แล้วแปดโมงเช้านะครับ เอ่อเสร็จแล้วเราจะเดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาอุรังอุตัง แล้วก็จะใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมง นะแล้วเราก็จะพัก ก็มีทางเลือกจะกลับมาพักที่นี่ หรือว่าจะพักในป่าแล้วก็เดินต่อหาอุรังอุตังต่อแล้วจะกลับมาที่นี่ทานอาหารกลางวันตอนเที่ยง เราจะมีแม่ครัวมาทำให้ที่นี่หลังอาหารกลางวันเราก็จะออกไปตามหาอุรังกันอุรังอุตังกันต่อ เพราะว่าอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยอยู่ด้านตะวันออกสุดอยู่ทางเหนือของเกาะ บอร์เนียวในรัฐคาลิมันตัน ที่นี่ มาไกลมากนะเรานั่งรถมาแปดชั่วโมงเมื่อวานค้างหนึ่งคืนเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ย จะมีจำนวนยังไม่มากนัก แล้วก็เราก็นั่งเรือมาที่นี่แต่ที่นี่มีทั้งอุรังอุตังแล้วก็มีลิงจมูกยาวแล้วก็มีสัตว์อื่นๆรวมทั้งนกด้วยก็เดี๋ยวจะไปเดินดูว่าเราจะพบสัตว์ป่าอะไรบ้างที่นี่ ก็จากบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
ผมจำได้เราก็เดินเข้าไปในป่าเพื่อไปตามหาอุรังอุตังเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าสัตว์ชนิดแรกที่พบเนี่ยไม่ใช่อุรังอุตังหรอก เป็นกิ้งก่าชนิดหนึ่ง
ฮะ
นะเขาเรียกว่า มังกรป่าบอร์เนียว
ฮะ
ฟังชื่อเนี่ยแหมน่ากลัวมันก็มาจากภาษาอังกฤษนะนะ
ครับ
Borneo Forest Dragon ก็เป็นกิ้งก่าชนิดหนึ่งนะ แล้วก็ เป็น สัตว์ถิ่นเดียวบอร์เนียวเลยลูก มันเป็นกิ้งก่าซึ่งมันมีเขาเรียกหงอนแข็งเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ท้ายทอยไปจนตลอดหลังเลยยาว และเป็นกิ้งก่าตัวไม่ใหญ่หรอก ร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะ เท่านั้นเองอะแต่ว่าหางยาวกว่าลำตัวเนี่ยสองเท่า
อืม
ก็กิ้งก่าชนิดนี้เนี่ยนะตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวมีตัวเมีย แล้วก็อาศัยอยู่ในป่าริมลำธาร
ครับ
พอเขากินพวกมดพวกแมงมุมพวกอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ได้พบ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
เห็นคุณพ่อเดินเข้าไปในป่าลึกแต่ก็ยังไม่พบอุรังอุตังเลยนะคะ พบแต่สัตว์เช่นมังกรป่าบอร์เนียว ซึ่งพบบนเกาะบอร์เนียวเท่านั้น แต่ตั้งชื่อดูน่ากลัวนะคะ ฟังว่ามังกรป่าเนี่ยดูว่าดุร้ายน่ากลัวเหมือนกับมังกรโคโมโด แต่จริงๆแล้วก็แบบขนาดก็เท่ากับ กิ้งก่าทั่วไป แล้วมังกรกับกิ้งก่านี่ต่างกันยังไงคะ
คือ เท้าความนิดตอนแรกเนี่ย อาลีก็ชี้ให้ดูไกด์เขาบอกเนี่ย Borneo Forest Dragon หมายฟังแล้วก็คิดว่าจะไปเจอ มังกรตัวใหญ่ใช่ไหม ก็ปรากฏว่า ชื่อมังกรป่า บอร์เนียวเนี่ยมันมาจากภาษาอังกฤษ คือคำว่า Borneo Forest Dragon ซึ่งเป็นสัตว์ ตระกูลเดียวกับที่บ้านเราก็มีชื่อตะกอง
ใช่ใช่
คงอาจจะเคยเห็น
ครับตะกองบ้านเรา
แถวเขาใหญ่แถวโคราชเนี่ยชื่อตะกอง ตะกองเนี่ยก็มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ว่า Chinese Water Dragon ใช่ไหมเขาใช้
อืม
Dragon อีกแล้ว นะแล้วก็เป็น สัตว์วงเดียวกัน วัวคานิเด ทีนี้พอข้ามมาถึงลูกถามถึง มังกรโคโมโด นะอันนั้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Komodo dragon นะ แต่ว่าโคโมโดเนี่ยอยู่ในวงตะกรวดกับเหี้ย คนละวงกับ เออมังกร
อ๋อ
ป่าบอร์เนียวนะ แล้วก็ ตระกูลมังกรป่าบอร์เนียวเนี่ย ที่พูดไปแล้วว่าเขามีหงอนแข็ง
ครับ
บนหลัง แต่ว่าตระกูล โคโมโด ตะกรวดกับเหี้ยเนี่ย ไม่มีหงอนข้างหลัง
ใช่
จะเรียบไปเลยแต่ว่าตัวเนี่ยใหญ่กว่า นะ พูดถึง Komodo dragon เนี่ยชื่อเดิมเขาเนี่ยนะเขาชื่อ Komodo monitor ไอ้มอนิเตอร์เนี่ยเป็นชื่อที่เราเรียกตะกรวดหรือเหี้ย
อ๋อ ใช่ๆ
เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่พอตอนหลังเนี่ยมันมีนักชีววิทยาอเมริกันคนหนึ่ง
ครับ
ก็เห็นว่ามังกรโคโมโดเนี่ยมันดู ดุร้ายดูต่างก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เรียกเป็น Komodo dragon ใช่ไหมเพราะบอกว่าชื่อ dragon เนี่ยมันดูน่าเกรงขาม สมกับตัว คนก็เลยนิยมเรียก Komodo dragon เนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นมา
อืม แต่เขาก็ดุจริง ๆ นะ Komodo เขาดุ
เขาดู ว่าเป็นสัตว์นักล่าเนี่ย
ครับ
นะเพราะว่ากิ้งก่าที่เราพบเนี่ยมันกินมดกินแมลงตัวเล็กๆ แต่ว่า Komodo dragon น่ะมันล่ากวางนะ
กินเนื้อ
กินคนด้วยเออมันดูเป็นสัตว์นักล่านะก็พ่อก็มีมีรูปมาให้
ครับ
ให้ดูนะเปรียบเทียบ นะระหว่างไอ้ไอ้ Komodo dragon ด้วยนะกับกับไอ้กิ้งก่าของเรา
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นได้พบสัตว์อะไรคะ
เราก็เดินเข้าไปในป่าเนี่ย <clears throat> ด้วยความที่ป่าของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ เราไปต้น ไปเจอต้นสมพงยักษ์ นี่มันยักษ์จริง ๆ มีภูพรแผ่ออกมาใหญ่เลยล่ะ แต่ที่สะดุดตาเนี่ย ก็คือ คือต้นไม้อะก็ใหญ่อยู่แล้ว เราก็โอเคชื่นชมว่าต้นไม้ใหญ่ แต่ที่สะดุดตาจริง ๆ แล้วก็คือเราพบกิ้งกือ กิ้ง กิ้งกือแถวบ้านเราก็มี แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นกิ้งกือ อีกชนิดหนึ่ง ผมว่าผมชอบสีเขานะ สีเขาสด ไม่รู้ว่าบ้านเราจะสีสดงี้เปล่า
มันดูไม่น่ากลัว
ใช่ ก้อนกลมเวลาไกด์อาลีเอาไม้ไปแหย่เนี่ย ขดตัวกลมเลย มันก็คือกระสุนพระอินทร์
อ่าฮะใช่
เอ่อ กระสุนพระอินทร์ตัวนี้บ้านเราก็มี
อ่าฮะ
เอ่อ ภาษาอังกฤษที่เขาเรียกคือ Brown Giant Pill Pipette
แต่วันที่ที่ผมบอกกันนะเอ่อมันดู มันดูน่าเอ็นดูพอเวลามันม้วนกลมแล้วเนี่ยนะลูกมันไม่ดูขยะแขยง <laughs> เพราะอย่างคนไทยบอกกิ้งกือเนี่ยเราไปนึกภาพกิ้งกือของเราซึ่งมีตีนเยอะแยะไปหมดเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะลักษณะของเขาถึงเรียกว่ากระสุนพระอินทร์นะ
อืม
เพราะว่าขดตัวแล้วเนี่ยกลมเหมือนลูกหินเลย
นะ ใช่
กลมนิ่งแล้วก็ ไม่ไม่ใช่ว่าแบบกลมอยู่แป๊บเดียวนะ นิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะจนกระทั่งเขารู้ว่าเขาปลอดภัยแล้วเขาถึงจะเริ่มขยับตัว
นะฮะ แต่ก็ทำให้พวกเราไปถ่ายรูปกันเยอะนะ
ฮะ
ก็ตอนแรกเนี่ยผมเดินตามไป
ครับ
คณะของเราเดินไปก่อนผมก็เห็นไอ้เขาถ่ายรูปอะไรกันอยู่อะที่บนภูพรเนี่ยนะ
ฮะ
ต้นไม้พอเดินไปเอ่อก็เลยเห็นนะผมก็เลยถ่ายมาด้วย นะแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย
ครับ
โดยใช้กล้องเอ่อจาก เอ่อ วิดีโอจากกล้อง เอส แอล อาร์ เนี่ยก็ถ่ายเนี่ยก็ได้มาแล้วก็เอามาให้ชมด้วย เราขอเพิ่มเติมหน่อยว่ากระสุนพระอินทร์เนี่ยนะ ลำตัวเขาเนี่ยแบ่งเป็นสิบสองปล้องนะ
ฮะ
นะแล้วก็ แต่ละปล้องเนี่ยมันมีขาคู่หนึ่ง นะก็ มันก็ดูดูดูไม่น่าไม่ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ ก็ก็ถ่ายรูปกันอยู่พักหนึ่งนอกจากตัวที่เราถ่ายภาพกันแล้วเนี่ยใกล้ๆเขาพบอีกตัวหนึ่งนะ
ครับ
ยังจำได้อาลีเขาเอากิ่งไม้ไปแตะมันก็ หดตัวเป็นกลมอีกนะ แล้วก็สุนพระอินทร์เนี่ยก็มีพบทั่วไปนะ
ครับ
ในยุโรปก็พบในทวีปอเมริกาก็พบ ในเอเชียก็พบ
อืม
มีมีมีโดยทั่วไปแต่ยอมรับนะนี่เป็นครั้งแรก
ครับ ฮะ
ที่ผมได้มาพบที่เกาะบอร์เนียวเนี่ยที่คูไตเนี่ย
ครับ
กิ้งกือประสุนพระอินทร์นี่ดูแปลกดีนะคะ เป้ไม่เคยพบมาก่อน รู้จักแต่แบบเคยเห็นแต่กิ้งกือธรรมดา แล้วก็ป่าคูไตเนี่ยดูว่ามีสัตว์แปลกๆเยอะนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยพบสัตว์อะไรอีกคะ
ยังยังไม่จบกิ้งกือกิ้งกือยังมาอีก ก็ไปเจอกิ้งกือหลังแบน
อ่า
กิ้งกือ มันก็เหมือนกับตะเข็บอะนะผมว่ามันก็คืออาจจะเรียกว่าตะเข็บแต่แถวบ้านเราเนี่ยแต่ตัว
มองเผินๆเหมือนตะขาบ
เออเหมือน
<laughs> ใช่
เหมือนตะขาบ
อืม
ตะเข็บบ้านเราจะตัวเล็กๆ
อืม
แต่ ที่เนี่ยจะตัว ค่อนข้างจะใหญ่กว่า
อืม
มันอ่ายาวประมาณสี่เซนน่ะ กว้างประมาณ สองถึงสาม เซน มีมีปล้องปล้องๆเหมือนตะเข็บทั่วไปเลย อ่าลำตัวเขาเนี่ยแบ่งเป็นยี่สิบปล้องและแต่ละปล้องก็จะมีขา ขาคู่เหมือนกับ กิ้งกือทั่วไปอ่ะ เจ้ากิ้งกือหลังแบนเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า flat back millipede
อืม
ซึ่งก็ตระกูลตะเข็บบ้านเราแหละแต่ตัวใหญ่เท่านั้นเอง ในช่วงที่เราเดินกลับ จากป่าเนี่ย จะเดินกลับไปที่บ้านพัก ของเจ้าหน้าที่ ก็ ไปสะดุดเจองูเขาอีก ที่ผมเนี่ยเป็นคนอยากถ่ายภาพงูในป่าอยู่แล้วนะ
อืม
เพิ่งเจองูแบบสามารถให้เราถ่ายได้
อืม
มันมันสวยมากเป็นงูสายม่านพระอินทร์
อืมชื่อไทย
ชื่อไทย
อืม
ชื่อ ภาษาอังกฤษเอ่อเขาก็คือ Common Bondback
อืม
เอ๊ะบ้านเรามีไหม
ก็มีถึงได้มีชื่อ ชื่อไทยไง
มันเหมือนกันอย่างนี้เปล่าไม่รู้
น่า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 จะเหมือน แต่ว่าเป็นงูที่ไม่ไม่มีพิษนะ
ไม่มีพิษ
อ่าไม่มีพิษนะอาลีเขาก็ดูแต่ว่าคราวนี้เขาไม่ได้จับขึ้นมาให้ดูนะเขาชี้ให้ดูอืม
เขาก็บอกว่าก็ก็กินพวกกบพวกเขียดทั่วไปเหมือนเหมือนกับงู ทั่วไปที่หากินตามพื้น
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อม
แต่งูสายม่านพระอินทร์เนี่ยนะ มันก็กินพวกกิ้งก่าพวกสัตว์เล็กๆแต่ว่าตัวมันเองก็ถูกล่าโดยงูที่ใหญ่กว่านะ แล้วก็พบนกนักล่าด้วย
อ๋อ
พวกพวกนกอินทรีนกนักล่าใหญ่ๆนะก็กินงูพวกนี้เหมือนกัน นะมันก็ล่ากันเป็นทอด
ผมผม ผมก็นึกว่าเขาเป็นอาหารนกแต่มีงูล่าเขาด้วย
ๆใช่อ่าฮะทั้งสองอย่างอ่าฮะ
อ๋อ
แล้วก็ใกล้ๆกับที่เราพบงูสายม่านพระอินทร์เนี่ย ไกด์อาลีเขาก็พา พาพ่อเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเขาก็ชี้ให้ดูแมลงชนิดหนึ่งซึ่งไม่เคยพบมาก่อนนะ เขาบอกเนี่ยคือภาษาอังกฤษ lantern bug แล้วพอถามพวกเราเขาบอกว่าจักจั่นงวง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งสวย
สวยสวยตัวนี้
นะ อ่าแล้วก็ก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะ แล้วก็ใกล้ๆกันนั้นนะอาลีเขาก็ เดินไปเขาสำรวจดูเนี่ยพวกนี้เขาตาไวเขาเป็นไกด์อาชีพมา เขาก็บอกให้มาดู แมลงอีกชนิดหนึ่ง พ่อก็เดินตามไปดูปรากฏว่าก็คือจักจั่น อีกชนิดหนึ่ง
อ่า
จักจั่นภาษาอังกฤษเรียกว่าซิคาด้า นะ
อืมครับ
ก็เขาบอกชนิดนี้เนี่ย เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Final Instar Nymph
อืมครับ
นิมก็คือนางฟ้า
อืมครับ
นะ ก็เป็นจักจั่นจริงเราก็ถ่ายรูปมานะ
ครับ
แล้วก็ พอ มาใกล้ๆบ้านจะขึ้น บ้านพักก็เจอจักจั่นงวงอีกคู่หนึ่ง
ฮะ
ซึ่งสวยด้วย
อันนี้สวยผมก็ถ่ายไว้
ใช่ไหม
ครับ
ก็ถ่ายรูปมาแล้วก็ขึ้นไปทานอาหารกลางวันกัน
ครับ
ช่วงเช้าวันนี้พบแต่สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กแล้วก็แมลงแปลกๆนะคะ แต่ว่ายังไม่พบอุรังอุตังเลย แล้วจะได้พบไหมคะ
พบแน่นอนครับพบแน่นอนแต่จะต้องเป็นช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่ายเพราะช่วงเช้าเราโอ้จบตรงแค่นี้ เอ่อและตอนเนี้ยเวลาของรายการเราก็หมดแล้ว <laughs> คงจะต้องไปต่อตอนหน้าแต่รับรองว่าเจอแน่น้องอูรังอูตังสายพันธุ์มอโล
ท่านผู้ชมครับ เรามาถึง เกือบช่วงสุดท้ายของการตามหาอุรังอุตังที่บอร์เนียว ซึ่งเราได้พบสายพันธุ์ย่อยไปแล้ว สองสายพันธุ์ย่อยด้วยกัน เราก็เดินทางต่อไปเพื่อไปตามหาสายพันธุ์ย่อยที่สามซึ่งเป็นสายพันธุ์ย่อยสุดท้าย แต่การเดินทางเนี่ยไม่ง่ายๆนะครับมองดูในแผนที่เนี่ยเหมือนใกล้ แต่ว่าเราต้องเดินทางจากอุทยานแห่งชาติทันจุงพุตติ้งเนี่ย นั่งเรือ มาที่ท่าขึ้นรถไปขึ้นเครื่องบิน จากที่สนามบินเราก็บินจากเกาะบอร์เนียวเนี่ย มายังเมืองสุราบายาบนเกาะชวา แล้วจากเกาะชวาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องบิน บินกลับที่เกาะบอร์เนียวแต่ไปที่เมืองบาลิกปาปันซึ่งอยู่ทางเหนือของเกาะบอร์เนียว เราก็ต้องพักที่นั่น หนึ่งคืน แล้วรุ่งขึ้นก็เดินทางต่อนะครับ คราวนี้เดินทางด้วยรถยนต์อีกแปดชั่วโมง ขึ้นเหนือ ไปยังเมืองซันกัตตา ซึ่งเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติคูไต เป้าหมายสุดท้ายของเราในทริปนี้ เราก็พักที่นั่นหนึ่งคืน นี่เดินทางมาสองวันกับสองคืนแล้วนะครับยังไม่ถึงเป้าหมายเลย แต่วันรุ่งขึ้นเนี่ย เราก็ลงเรือเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติคูไต เราไปยังที่จุดที่เรียกว่าพรีเว็บ ซึ่งเป็นศูนย์ศึกษา อุรังอุตังป่า เพราะว่าอุรังอุตังสายพันธุ์ย่อยมอโลที่เราตามหานี่ เป็นอุรังอุตังป่า ก็อยู่ลึกเข้าไป เราก็ต้องใช้เวลาเดินเข้าไปในป่า ตามหาอุรังอุตัง ซึ่งในตอนบ่ายเนี่ยเรามีกิจกรรมจะต้องเดินป่าไปตามหาอุรังอุตังอีก ส่วนจะพบหรือไม่นั่นต้องขอไป นำท่านผู้ชมไปชมในตอนหน้านะครับเพราะว่าวันนี้เวลาหมดแล้ว แต่ก่อนจะจากกันเนี่ย ผมกับทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอด วันนี้เวลาหมดแล้วขอลาก่อนครับสวัสดีครับ